สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel squidman dot exe ครับผมวันนี้ผมอยู่ที่ชั้น สี่ mbk Center นะครับ ตรงปทุมวัน แล้วก็เขามีนี่ครับ Spy Family Pop Up Store in Thailand ครับผม จัดแค่วันที่ สาม พฤษภาถึง สามสิบ มิถุนาเท่านั้นนะครับ สอง เดือน ประมาณ สอง เดือน ข้างในนี้มีอะไรเดี๋ยวผมพาไปเที่ยวครับ ไปดูกันครับ ตรงนี้เขาก็มี anya ตัวใหญ่นะครับ กับบอนนะครับ ให้ถ่ายรูปด้วย นี่ทางเข้าก็มีการ์ตูนให้ดูด้วยนะ งานเขาเปิด สิบเอ็ด โมงถึง สอง ทุ่ม มีตัวละครนะ จาก Spy Family ให้ถ่ายรูปด้วย ตรงนี้ ตั้งแต่ทางเข้างานเลย โอ้ ตรงนี้มีมุมน่ารักด้วย ถ่ายกับ anya จะถ่ายกับยอ anya หรือลอยก็ได้เหมือนกัน อันนี้เป็นร้านของแฟรงกี้ อันนี้เป็นแกลเลอรี่นะ นี่แกลเลอรี่
น่ารักชอบ
เออ น่ารักดี
เอาแกลเลอรี่มาแบบว่าติดอ่ะ
แกลเลอรี่ในการ์ตูน แล้วก็รูปตัวละครให้ถ่ายรูปอีกแล้ว
ไปหมดเลยอ่ะ
อืม มาเป็นโซนนี้ ว้าว เป็นโรงเรียน อีเดน อีเดนอะคาเดมี่นะครับ มีแอนเดอร์สันนะครับ แอนเดอร์สัน แล้วก็เบกกี้ anya แล้วก็ดาเมียนนะครับผม อันนี้เป็นโรงเรียน ถ่ายเป็นฉากโรงเรียน
โรงเรียนเอเดน
อืม แล้วเลยจากนั้นมาก็จะเป็นร้านขายของครับ โอ้โห ของเยอะมาก
กระเป๋าเพนกวิน
อุ้ยเพนกวิน
ทัวร์ กระเป๋าทัวร์กระเป๋าเพนกวิน
กระเป๋าเป้น้องถั่ว กระเป๋าสะพาย ใบเท่าไหร่อ่ะ ของเยอะมาก กระเป๋าตุ๊กตาคิเมล่านะครับ กระเป๋าเดินทาง กล่องหัวล่มมีหมดทุกอย่างเลยนะ กระเป๋าอะไรก็มี ตรงนี้เป็นซุ้มอะคริลิกนะ สแตน
ด้วย
เข็มกัด
ช่วยฉัน
ของเยอะมาก
ช่วย
โอ้
แม่เหล็กเหรอโอ้ยที่ติดโทรศัพท์
อะคริลิกเออ
ที่ติดโทรศัพท์
อ๋อติดหลังโทรศัพท์
โอ้ย
อืม
ไม่ใช้แล้ว magnet อะใช้อันนี้ดีกว่า
นี่ ตอนนี้ standee นะ ตุ๊กตา โอ้ ตุ๊กตาก็มีเหมือนกัน นี้เป็น สเตลล่า ดาวนะครับ ครบแปดดวงก็ครบ mission นะครับ อันนี้ปืนที่ anya ใช้นะครับ standee กระเป๋านะ โอ้ นี่ตุ๊กตาคิเมล่าตัวใหญ่ ตุ๊กตาเพนกวินก็มีเออ
มีสมุดไดอารี่เหรออยากรู้มันเป็นยังไงอะข้างใน
ก็น่าจะเหมือนสมุดสตาร์บัคมั้ง
หรอ อุ้ย
แก้วน้ำก็มี ว้าว โอ้ มีหลายอย่าง
ยังมีที่คาดผมที่หนูชอบ
ที่รองแก้ววิธีคาดผมเฮ้ย
ใช่
นี่ไงที่คาดผมเป็นเขา
ใช่
เฮ้ย นี่ไงคาดเราเป็นเขา anya เลย
ใช่ไอ้ที่หนูชอบซื้ออะค่ะ
เออ ดูดิ โหเจ๋ง นี่ก็มีแก๊งสมุน anya
อุ๊ยอันนี้น่ารัก
ที่คาดผมคุณถั่ว
ถั่วอันนี้
ที่คาดผม
คิเมล่า
เออ คิเมล่า ที่คาดผมเขา anya เหลืออันเดียวด้วยนะ
นี่ไงเต็มเลย
เท่าไหร่อ่ะ สามเก้าเก้าเอง แต่มันมันไม่ได้ดูแบบเนียนเหมือนของจริงนะ มันดูเด็กๆหน่อยนึง
ใช่มันดูเด็ก
นุ่มๆ แต่สามร้อยเก้าสิบเก้าก็ไม่แพงนะ โอ้ นี่ standee แบบเพื่อนๆ
แต่อันนี้น่ารักอืม
อืม
วันนี้แบบครอบครัวนี้เพื่อน
รวมมาครบเลย กระเป๋าก็สวย
ๆโหเกินเกินไป
อืม หนังสือการ์ตูนก็มีนะ
คนดูมาซื้อไอคิเมล่าตัวใหญ่กันจังเยอะจังเลยมันดูแบบ
ก็น่าจะแบบ ดูปังอ่ะ มันดูคุ้มอ่ะ เนี่ยผ้ากันเปื้อน ผ้ากันเปื้อนชุดฟอร์ม โอ้ที่รองเมาส์ เออ ใหญ่ดี
เรามองไม่แบบ
น่ารัก นี่นี่มีชุดนี้ด้วย
สี่ร้อย
ชุด ชุดน่ารักมาก
อันนี้ชุดอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เคยเห็นเลย
เออไปไหนอ่ะ
น่ารักดี นี่มันของ อันนี้เลยของลอยเลย เพราะนี่ไงตา
เออ
ตามีตา
ไอตาตาตูนอ่ะ
ไม่ใช่ตาสายลับอ่ะ
อ๋อของลอยของลอย
อืม โอ้ ไปคาบมา
อันนี้คืออะไรอ่ะมันหนักๆด้วยอ่ะ
การบิน แผ่นรองเมาส์ไงครับ
ไม่ใช่อ๋อใช่
ของเยอะมากจริง ดูดิ อันนี้เป็นลำโพงบลูทูธหรือเปล่า
ใช่ครับ เป็นไมโครโฟนแล้วก็เป็นลำโพงบลูทูธครับ
อ๋อ โอ้ อ๋อ นี่ใช่ไหมครับ
เสื้อจะหมด
ใช่
อุ้ย ดูดิ น่ารักมากเลย
เสื้อจะหมด
มันจะแปลงเสียงได้หรือเปล่านะ
เป็นไมค์
ดังไหม
สวัสดีครับ
ดัง
โอ้ รถกับข้าว รถกับข้าว เงาะโรงเรียน ใช้ได้เลย
แล้วก็อันนี้ถ้าจะเปลี่ยนโหมดเสียงก็คือกด
อ๋อ
อ๋อมันเปลี่ยนได้
สองครั้ง
สวัสดี ฉันคือ
อันเนี้ยอันเนี้ย
เออ ได้อยู่นะ
เป็นลำโพง
อ๋อร้องเป็นคาราโอเกะ
ใช่ครับก็คือเปิดเพลงไปด้วยแล้วก็ใช้ไมค์นี้ไปด้วยได้
อื ม
ตอนนี้เหลืออยู่ห้า
สองตัว ว้าว แค่วันที่สามก็หมดแล้ว
ขายของ
วันนี้วันที่หก
หมายถึงมันหมดแล้วหมดเลยเหรอ
ห้า
ใช่ครับ
อ๋อเหรอ
โอ้ อ๋อ นี่ T-shirt t-shirt ตัวเท่าไหร่ครับ ห้าร้อยป่ะ อุ้ยมี lucky bag ด้วย lucky bag พันห้า
อืม
น่า lucky bag ก็คือซื้อครบเลย
อืม
ข้างในมีของสุ่ม
เสื้อตัวเท่าไหร่
อ๋อ นี่นี่เสื้อนี่ เหลือแค่นี้เลย
อ๋อนี่ไงราคาเสื้อหูยอันไหนก็เอานะ
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เสื้อตัวสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
นี่ไง M กับ L มันโซเอาไปแล้ว
อ่า
อ๋อแต่นี่ เอ็กซ์ แอล สิอ๋อหนูใส่ เอ็กซ์ แอล อยู่แล้ว
อืม
แต่ประเด็นคือมันตัวอันนี้ตัวขายเลยมั้งใช่ไหมอ๋อนี่ตัวขายอยู่นี่
อืม ของเยอะมาก เอาพูดจริงนะ คือรู้สึกเลยว่าแบบของเยอะจริง เดินมาแบบเพลิดเพลินมาก คนชอบ Spy Family นี่ต้องแบบว้าวสุดอ่ะ อันนี้ก็มีเข็มกัด เข็มกัดอันละห้าร้อยอ่ะ
นี่หมดแล้วด้วยนะตัวสุดท้าย
อ่า
ใช่ไหม
ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ตัว เอ็กซ์ แอล
ไม่แล้วเขาขายหมดตั้งแต่วันนี้แล้ว
ด้านนี้มีตู้กาชาปอง Spy Family เพียบ เยอะมาก
หมดไวมาก
หมดเออหมดไวมาก วันนี้วันที่ห้านี่หมดละ เยอะมาก มีหมอนด้วย แล้วก็คิเมล่าตัวใหญ่นี่นะครับ ใหญ่เบ้งเลยนะ ตัวละสามพันอืม เยอะนะ ตัวสามพันใหญ่มาก ถ้าตัวอย่างนี้ก็หกร้อยเก้าสิบเก้าครับ เพนกวิน นุ่มนะ นุ่มมากเลยสำหรับคนสะสม figure ก็มีให้เก็บนะ เพียบ
นี่ไงที่หน้าแปลกๆที่เราไปเจอใน
คิวพอสเกตอุ้ย เนี่ย ดาเมียน
เปลี่ยนหน้าได้
อืม สองสามหนึ่งสองสามไปออเดอร์อาหารกันดีกว่า ขนม อืม เอาไอติมสามสกู๊ปเลย
แล้วก็เอาอะไรอีกไหม
ครับผม
ค่ะ
เครื่องดื่มไหม
เอาเดี๋ยว
อะไรดี
เอาไหมเอาอันนี้ไหม
ได้
เนี่ยมันมีอันนี้อ๋ออันนี้หมดแล้วด้วยอันนี้คืออะไร
ไม่แต่ว่าเลือกแก้วเป็นไอเนียได้ไงก็จะเป็นเครื่องดื่มข้างในเป็นอะไรก็ได้ที่เขาบอก
อ๋อ งั้นเอา
ไอโกโก้ โกโก้เย็น ชาไทย สตรอเบอรี่โซดา วันนี้ตัวใหญ่มากนะ สองพันสอง
อืม
เปลี่ยนหน้าได้ด้วย เอานี้คือเอาลำโพงอ่ะ
เอาอันนี้เอาอันนี้
มันจะมีร้านให้ขายอะค่ะ
ไม่เห็นละ
ใบอ่ะ
เย่
หยิบเลยค่ะ อันนี้ได้กระเป๋าผ้าสองใบนะคะ
อ๋อได้กระเป๋าผ้าสองใบด้วย
โอเค ว้าวเพราะว่ามันสองพันไง
ว้าว อ่า
โอเค
อ่ะ
เอ่อสมมติจะได้อะไรนะคะอันนี้
ได้การ์ด
เป็นการ์ดแบบนี้
โอเค
โอเค
อันนี้แหละ
แกะเลย อ่า ได้ตัว anya ด้วย
ก็คือได้เลยเออ
<laughs> น่ารัก เย
โอเคได้การ์ด้
ได้การ์ด
ได้ตัว anya ด้วย
ได้ตัว anya ด้วย เยี่ยม
ซื้อครบ
ซื้อครบพันหนึ่ง
พันห้า
วันนี้
ได้พันหนึ่งเออวันนี้
วันนี้เฉพาะวันที่ห้าเดือนห้าเท่านั้น ซื้อครบพันปกติพันห้า แล้วก็ซื้อ
เสื้อมา
ซื้อเสื้อเนาะ ซื้อเสื้อได้สองตัว
ใช่หน้าหลังแล้วก็มีตัวนี้
ซื้อเสื้อ ตุ๊กตาหนึ่งอัน
เสื้อก็จะเป็นลายนี้
เออ ลายหน้ามีม หน้ามีมอันเนี้ย อืม
นะคะ
แล้วก็
ลำโพงเทียเดอร์
ลำโพงอ่ะ pre-order
นี่ก็การ์ดที่ได้สุ่ม
อืมสุ่มการ์ดได้ anya ด้วย
ฮ่าฮ่าเก่ง
อ้าว ได้ของหวานมาด้วย นี่เป็นไอติม สามสกู๊ป มีปักตกแต่งด้วย แล้วก็มีน้ำนะครับ เพิ่งเห็นว่าไอศกรีมที่ซื้อเมื่อกี้เหมือนของ anya ที่ทำตรงนี้เลยนะ ทำปกเหมือนเดะเลย สามชั้นสีเหมือนกันมาก ออกก็มีตุ๊กตา anya ให้ถ่ายรูปนะ แล้วก็มีฉากต่างๆ เหมือนเป็นอ่าภัตตาคาร แล้วก็นี่นะครับ เป็น stand ให้ถ่ายด้วย ถึงทางออกของงานแล้ว ก็เป็นอันเดินทั่วแล้วนะครับ กับ Spy Family Pop Up Store in Thailand นะครับ ตรงนี้อยู่ชั้น สี่ mbk ยังไงถ้าใครชอบ anya ชอบ Spy Family นะครับ ชอบยอชอบลอย มาดูกันได้ครับผม อันนี้จัดทั้งหมด สอง เดือนนะครับ สาม พฤษภาถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือ สองพันยี่สิบสี่ นี้ครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า ตอนนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย